สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 วันนี้ผมก๊อฟ Catch5 จะมาแนะนำวิธีการยกเลิกการบล็อกเพื่อนและผู้ติดตามใน Facebook ได้ง่ายๆครับสำหรับคนที่มีการบล็อกเพื่อนหรือผู้ติดตามไปแล้วนะครับเผลอบล็อกหรือตั้งใจบล็อกนะครับแต่ตอนนี้อยากจะยกเลิกการบล็อกเนี่ยทำยังไงบางคนอาจจะยังไม่ทราบเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการยกเลิกครับแต่ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการยกเลิกการบล็อกเพื่อนและผู้ติดตามกันครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการยกเลิกการบล็อกเพื่อนหรือผู้ติดตามใน Facebook บน iPhone ได้ง่ายๆครับเริ่มต้นนะครับมาที่ Facebook ครับกดไปที่ Facebook ก่อนครับพอเข้ามาหน้า Facebook นะครับให้มาที่มุมขวาด้านล่างครับมุมขวาด้านล่างนะครับมุมขวานะครับที่เป็นเมนูนะครับที่พี่ก๊อฟชี้อยู่นะครับเมนูนะครับแตะเข้าไปครับเมื่อแตะเข้ามานะครับให้มาที่หัวข้อการตั้งค่าครับการตั้งค่ารูปฟันเฟืองด้านบนที่พี่ก๊อฟชี้อยู่นะครับการตั้งค่าแตะเข้าไปครับ เมื่อเราแตะเข้ามานะครับหน้าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับให้เราเลื่อนลงมาครับค่อยๆเลื่อนลงมา จะเจอคำว่าการบล็อกนะครับการบล็อกนะครับการบล็อกที่มีรูปคนแล้วมีการตัวเครื่องหมายปิดกั้นนะครับตรงนี้นะครับแตะเข้าไปครับ เมื่อเราเข้ามานะครับก็จะพบกับรายชื่อบุคคลที่เราบล็อกไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนหรือเพจนะครับเราสามารถไปกดเลือกหัวข้อเลิกบล็อกได้ครับเลิกบล็อกได้นะครับตรงนี้นะครับที่พี่ก๊อฟชี้อยู่นะครับเลิกบล็อกนะครับแตะเข้าไปได้เลยครับ เนี่ยนะครับก็คือเขาก็จะบอกว่าเนี่ยมีการเลิกบล็อกรายชื่อบุคคลนี้นะครับหากเลิกบล็อกแล้วเขาจะสามารถมองเห็นไทม์ไลน์ของคุณหรือติดต่อคุณได้ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการตั้งค่าของคุณนะครับอาจมีการกู้คืนนะครับเรื่องของชื่อของเขานะครับแล้วก็คุณต้องรอประมาณ 48 ชั่วโมงนะครับต่อการบล็อกอีกครั้งหนึ่งครับก็คือหมายความว่าถ้าเราเลิกบล็อกนะครับก็คือจะบล็อกได้อีกครั้งก็คือผ่านไป 48 ชั่วโมงแล้วถึงจะบล็อกได้อีกครั้งนะครับเอาคราวนี้เราจะกดเลิกบล็อกครับก็กดไปที่เลิกบล็อกครับ พอเรากดเลิกบล็อกรายชื่อเขาก็จะหายไปนี่นะครับก็คือขั้นตอนในการเลิกบล็อกนะครับเพื่อนหรือผู้ติดตามเรานะครับได้ง่ายบน Facebook ครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วด้วยนะครับอยากสนับสนุนเราครับอยากให้คลิปดีๆมีต่อไปเรื่อยๆนะครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปสิ่งสำคัญอยากให้กำลังใจเรานะครับสามารถกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับฝากกดติดตามนะครับเพราะว่าต้องการ 100,000 sub ภายในปีนี้ฝากเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ